โอเคครับ วันนี้เรามาวันที่ 2 นะครับของ Complex Numbers ก็คือจำนวนเชิงซ้อน วันที่ 1จำได้ไหม เราคุยเรื่องอะไรวันที่ 1 วันที่ 1 เรื่องอะไร ที่มาที่ไปใช่ไหม ก็คือพูดง่ายๆถ้า x กำลัง2บวก4เท่ากับ0ใช่ไหม ถ้าเป็นตอนเด็กๆ เรายังไม่เรียนแต่มต้นใช่ไหมมต้นเราก็ตอบไม่ได้ว่าโอ้ไม่มีคำตอบครับอะไรเงี้ย โอเคไหมมันหาคำตอบไม่ได้แต่ตอนนี้เรามปลายแล้ว ด้วยความที่นักคณิตศาสตร์จำได้ใช่ไหมด้วยความที่เขาว่างกว่าเราอะเพราะฉะนั้นเขาจะอยากหาคำตอบก็ติดองติดไออะไรก็ว่าไป โอเคไหมอันนี้ที่มาที่ไปแล้ว คุณสมบัติบวกลบคูณหาร โอเคไหม แล้วก็ ไอคุณสมบัติที่มันแบบที่น่าสนใจหน่อยก็จะมีอะไรครับพวก inverse โอเคไหม แล้วก็ inverse มี 2 อย่างใช่ไหม inverse การบวกกับ inverse การคูณใช่ไหม inverse การบวกก็คืออะไรว่าบวกโจทย์แล้วเป็น 0 inverse การคูณเราก็ก่อนอื่นเราเอาสังยุคมาใส่ก่อนโป้ง เสร็จแล้วหารด้วย 1 ส่วนโอเคไหมเอาตัวดั้งเดิม a กำลัง2กับ b กำลัง2ตัวหน้ากับตัวหลัง อย่าเอาตัวที่เปลี่ยนนะโอเคไหมอ่ะเพราะฉะนั้นวันนี้เรามาวันที่ 2 แล้ว เรื่องที่2เนี่ยครับ day 2เนี่ยมันก็คือพี่ก็เลยสรุปว่า ขอเรื่องจำนวนเชิงซ้อนเนี่ยมันแอบเนียนๆกับเวกเตอร์ได้ เป็นยังไงอ่ะแอบเนียนๆกับเวกเตอร์อ่ะเราลองดูพี่เขียนจ่อไว้แล้วโอเค อดีตเราเรียนเรื่องเวกเตอร์จำได้ไหม ไอเวกเตอร์ u เนี่ย 3i เขาเรียกว่าเวกเตอร์ในระบบแกนมุมฉากใช่ไหม 3i บวก 4j เวลาเราเขียนเนี่ยเราก็เขียนอย่างเงี้ยครับ 3i ก็ไปทางนี้1 2 3 4j ก็1 2 3 4โอเคไหม เพราะฉะนั้นมันจะอยู่ประมาณเนี้ยปืด อะไรอย่างเงี้ยครับ เพราะฉะนั้น ปืดตรงนี้ครับเขาเรียกว่าเวกเตอร์ u โอเคไหมเพราะฉะนั้น จำได้ไหมขนาดของ u เราหายังไงนะจำได้ไหม root ยาวๆเลยปืดของอะไรครับ3กำลัง2บวกกับอะไรครับ4กำลัง2คำตอบคือ root อะไรครับ root อะไร root 25ก็คือ โอเคไหม พี่จะบอกว่าเอ้ย ถ้าเชิงซ้อนเนี่ยเหมือนกันครับไอ้ตรงนี้ครับคือแกน x อันนี้คือแกน y ครับไปทางนี้ครับ1 2 3เหมือนกันเลย1 2 3 4สรุปคล้ายกันเลยเหรอ ตัวนี้คือ z ครับ โอเคไหม และตรงนี้ครับมันคือเซตานะครับมันจะไม่เหมือนเวกเตอร์แต่มันจะคล้ายๆตรีโกณแล้วเพราะฉะนั้นอันนี้เขาเรียกว่าขนาดครับ โอเคไหม ขนาดก็คือ F อะนะ โอเคไหมขอเรียกว่า F แล้วกันนะ โอเคก็กลายเป็นเท่าไหร่ครับ3กำลัง2บวกกับอะไร4กำลัง2คำตอบ f z ขนาดนะครับก็คือเท่าไหร่ครับเหมือนกัน โอเคป่ะ แล้วเวลาเราวัดมุมเวลาเราวัดมุมใช่เราจะเริ่มจากตรงนี้ครับ0องศาเหมือนเดิมตรงนี้อะไรพายส่วน2อันนี้พายแล้วก็อะไร3พายส่วน2ไปเรื่อยๆครับ โอเคนะนี่ก็2พายต่อเรื่อยเลย โอเคไหมเพราะฉะนั้นเรามาดูสิ่งที่เป็นคุณสมบัติของขนาดอ่ะขอเรียกสั้นๆว่า F แล้วกันเนาะ โอเคครับ คุณสมบัติของขนาดที่น่าสนใจครับอันที่หนึ่งนะ อันที่หนึ่งนะครับพี่ f z เท่ากับ f ลบ z เท่ากับ f ของบาร์ก็คือ สังยุคอ่ะเรามาลองดูกันหน่อย เราสมมุติตัวอย่างโจทย์อันเดิมครับ z เท่ากับ3บวก 4i ใช่ไหม เพราะฉะนั้นอันนี้เราก็ปืดอุ้ยขอโทษ เราก็เป็นรูทยาวๆปืดของอะไร3กำลัง2บวกอะไรครับบวก4กำลัง2คิดเลขครับตอบเท่าไหร่ครับตอบ5เนาะเป็นรูท25เนาะต่อไปครับอันนี้ลบของ z เราก็เอาลบทิ่มมันให้หมดเลยนะกลายเป็นลบอะไรลบ3ลบ 4i นะพี่นะ ปืดปืดเท่ากับรูทยาวๆครับของอะไรครับลบ3กำลังอะไรครับพี่ลบ3กำลัง2บวกกับลบอะไรลบ4กำลัง2คิดเลขมันได้5เท่ากัน ต่อไปครับ เอ๊ะไอบาร์เนี่ยไอบาร์เนี่ยก็คือสังยุคใช่ไหมเพราะฉะนั้นเราก็เอาไอ้ก้อนนี้ครับพี่ เปลี่ยนเครื่องหมายตรงกลางพอนะสังยุคคือเปลี่ยนตรงกลางพอนะ โอเคไหมเฮ้ยไอบาร์เนี่ยมันจะไปยุ่งกับ inverse ได้โอเคไหมก็กลายเป็นเท่าไหร่3ลบ 4i แล้วก็ใส่รูทยาวๆปืดก็เป็นอะไรครับ3กำลัง2บวกกับอะไรครับลบ4กำลังอะไรครับกำลัง2คำตอบเป็น5โอเคไหมแต่ตรงนี้ทิศทางมันอาจจะไปคนละทางคนละทิศอะไรเงี้ยเดี๋ยวค่อยว่ากันโอเค ต่อไปครับ อันที่ คุณสมบัติที่2ที่น่าจำนิดนึงนะครับ คือพี่จะบอกว่าไอแอปเนี่ยครับ ไอขนาดเนี่ยมันกระจายคูณหารได้และก็ inverse inverse นี่คือ inverse การคูณนะได้ ถามว่าเฮ้ยเป็นยังไงล่ะนี่ไง เราสามารถเขียนอย่างนี้ได้ครับพี่ เนี่ยเราสามารถแยกได้ โอเคนะ คือเราไม่ต้องไปนั่งทำอย่างเงี้ยไปคูณกันบางครั้งมันเหนื่อยอ่ะ เราคิดแยกได้เหมือนกันครับอันนี้เราไม่ต้องไปนั่งหารกันโอ้โหตั้งแต่แรกอ่ะพี่สามารถเขียนอย่างนี้ได้ครับ z1 แล้วก็อย่างเงี้ยครับ โอเคไหมแต่ z2 ตรงเนี้ยห้ามเป็นศูนย์นะเป็นศูนย์นะงานเข้าเลยนะต่อไปครับ มันสามารถ กระจายได้อ่ะเพราะฉะนั้นไอ้ตัวนี้ครับมันสามารถเขียนอย่างเงี้ยครับ inverse อย่างเงี้ยแล้วอยู่ข้างในได้มันจะเท่ากันไม่เชื่อเราไปทำเองนะต่อไปอันที่3ครับ แอปมันแปลงร่างได้นะ แปลงร่างเนี่ยมันคือแปลงยังไงวะ อย่างไอตัวเนี้ยตรงนี้ก็ใช้เยอะเหมือนกันนะ โอเคไหมมันจะกลายเป็น z คูณกับ z bar โอเคนะต่อไปครับพี่ ไอตัว inverse เนี่ยจำได้ไหม inverse เนี่ย เราให้เอาอะไรนะเอา z bar ใส่เลย แล้วส่วนด้วยจะเป็น a กำลังสองกับ b กำลังสองใช่ไหม เพราะฉะนั้นเนี่ยพี่จะบอกว่า มันคือขนาดของ z กำลังสอง โอเคไหมขนาดมันคือทำให้ติด root แล้วยกกำลังสองก็คือ root หายงงอะงงงโอเคไม่เป็นไร เพราะฉะนั้นพี่ยกตัวอย่างนี้ โอเค เพราะฉะนั้น เรามาหาไอ้ตัวนี้ก่อน โอเคไหม ก็เป็นเท่าไหร่อ่ะ fz เท่ากับเท่าไหร่ root ของอะไรนะ3กำลัง2บวกกับอะไร4กำลัง2คำตอบเป็น5ใช่ไหม ก้อนนี้เป็น5เพราะฉะนั้นถ้าพี่ยกกำลัง2จะกลายเป็น25ถามว่าเท่ากันไหม ลองมาดูนะ ก็เป็นเท่าไหร่อ่ะ3บวก 4i คูณกับอันนี้บาร์ก็เป็น3ลบอะไร ลบ 4i กระจายครับพี่ปึ้งเป็นเท่าไหร่ครับ เป็น9อันนี้กระจายหน่อยพี่เป็นเท่าไหร่ ลบอะไร 12i บวก 12i ลบอะไรครับ 16i กำลังสองคิดเลขครับไอ้ i กำลังสองมันคืออะไร ลบ1ใช่ไหม ลบลบเป็นบวกเพราะฉะนั้นคำตอบเท่ากันคือ25โอเคไหมครับต่อไปไอ้ตรงสั่งยุคเนี่ย จำได้ไหม โอเคไหม inverse ของ z เนี่ยเพราะฉะนั้นถ้าทำตามปกติให้เราเอาตัวอะไรครับสั่งยุคมาก็คืออะไรครับ3แล้วก็อะไรครับ เปลี่ยนตรงกลางไง โอเคไหม แล้วก็อย่าลืมหารด้วยนะครับ หารตัวดั้งเดิมนะ ก็คืออะไร3กำลัง2บวกกับ4กำลัง2ก็คือ25ถามว่ามันเท่ากับไอ้ตัวนี้ไหม เท่ากับไอ้ตัวนี้ไหมลองมาดูเปลี่ยนสีแล้วกันนะ ตัวนี้เราก็จับอะไรครับ เรามาคิดฝั่งนี้นะ โอเคนะอันนี้เราก็จับเป็น3ลบอะไรครับ ลบ 4i ส่วน ไอ้ตัวนี้ครับไอ้กำลังสองเนี่ย โอเคไหมไอ้กำลังสองเนี่ย เราคิดแล้วนะมันคือ25ป่ะ โอเคเนาะมันเท่ากัน ประมาณนี้ครับ เพราะฉะนั้นอันนี้ก็คือเป็นคุณสมบัติที่เราต้องเจอ โอเค แล้วเดี๋ยวเรามาว่ากัน โอเคครับถึงเวลาที่พวกเรารอคอยนะครับก็คือเป็นช่วงทำแบบฝึกหัดโอเคของ day 2ครับโอเคนะ โอเคฝากวงหน่อยฝากวงหน่อยเตรียมหน่อยครับโอเคอาจจะเยอะนิดนึงครับโอเค ช่วงแรกครับอยากให้พวกเราอะครับ มาทำในชีทที่มันที่แยกออกไปให้ครับที่เขียนที่เป็น choice อะครับ โอเคไหมก็คือบวกลบคูณหารอะไรว่าไปหาขนาดอะไรอย่างเงี้ยครับช่วงแรกนะครับ ต่อไปครับ ฝากเปิด ชีทที่เป็นเนื้อหานะครับหน้า9 หน้า9ครับพี่ หน้า9ข้อ1ใหญ่ทำหมดเลย ต่อไปข้อ2ใหญ่ทำไม่หมดหรอก ข้อ2ใหญ่ฝากทำ ข้อย่อยแค่1ถึง14พอ นอกนั้นมันจะ คิดเลขหนักไปหน่อยต่อไปครับเปิดมาต่อเลยครับหน้า12ครับ ทำยาวมาเลยครับใช้คุณสมบัติเนาะ ของแอปอะไรตัวนี้อะไรวาดกราฟอะไรเงี้ย ถึงหน้า14เลยครับ เพราะชุดนี้นะครับ พี่อนุญาตให้ผิดได้ สัก5ข้อพอแล้วกัน ผิดได้5ข้อเนาะ ขอให้ทุกคนผ่านนะครับแล้วก็ก่อนที่เราจะทำแบบฝึกหัดนะก็อยากให้พวกเราจดให้เรียบร้อยนะครับจดให้สวยงามโอเคนะอาจจะตรงไหนพี่มีคิดเลขผิดสามารถบอกพี่ได้นะ โอเคนะเนี่ยจดให้สวยงาม นี่ขนาดพี่ผู้ชายเนี่ยเห็นไหมเพราะฉะนั้นเราก็ต้องจดให้ดูดีหน่อยนะโอเคนะแล้วก็ ขอให้ทุกคนผ่านนะครับ โอเคนะครับ สิ่งที่เราเรียนเรื่องที่1จำได้ไหมเรื่องอะไรครับ ที่มาที่ไปแล้วก็บวกลบคูณหารโอเคไหม inverse อะไรแต่มีอะไรคุณสมบัติโอเคนะเพราะฉะนั้นไอ้ตรงนี้ครับ ก็เป็นเรื่องของอะไรที่มันจะเนียนๆกับเวกเตอร์โอเคไหมในเรื่องขนาดเนี่ย โอเคนะมันก็เรื่องแอปนั่นแหละ โอเคนะครับ แล้วก็อีกอย่างครับตรงนี้นะครับพี่ เราจะวัด มุมตรงนี้ครับ ของเชิงซ้อนเนี่ยมันจะคล้ายๆตรีโกณที่เราเคยมีพื้นฐานโอเคนะครับขอให้ผ่านนะครับเจอกันใน Day 3 โอเค